โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆ สมาชิกของ YouTube นะครับ ใน Channel ของ BARTENDER BOOKS นะครับ ก็สวัสดีครับ แล้วก็สำหรับสมาชิกที่กำลังดูอยู่ในเวลานี้นะครับ ถ้าหากท่านยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้เรา ก็รบกวนกดให้หน่อยแล้วกันเนาะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ โอเคครับ วันนี้ใน อี พี ที่ สาม นะครับ ของ BARTENDER Class นะครับ เราก็ยังอยู่ใน part ของเออการตัดแต่งเรื่องของ bar back อยู่นะฮะ ยังอยู่ในเรื่องของการตัดแต่งอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องการตัดแต่งนั้นก็ยังจาก อี พี ที่หนึ่งนั้นเรื่องของมะนาวที่ได้สาธิตไปให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ อี พี ที่สองนั้นเรื่องของสับปะรดนะครับ โอเค มาใน อี พี ที่สาม ครับ จริงๆแล้วคลาสนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันยังอยู่ในคลาสของการตัดแต่งอยู่ ถามว่าการตัดแต่งเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนสำคัญมากครับ การใช้งานใช้อุปกรณ์ต่างๆ bar back นะครับ คุณจะต้องเตรียม spare ในเรื่องการ garnishing หรือการ garnish อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับ คุณจะต้องเป็นคนที่ตัดเตรียมไว้ให้ทีมครับสำหรับบาร์เทนเดอร์ที่เขา on floor ที่จะทำงานนะครับ เพราะว่าและก็ BARTENDER อ่าและสำหรับ bar back หรือ bar boy นะฮะหรือว่า bar helper bar อะไรก็แล้วแต่ที่ยังเป็นที่เป็น BARTENDER ใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้ขึ้นเป็น BARTENDER เลยนะครับ ก็ก็จำเป็นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะฮะที่คุณใส่ใจถ้าคุณใส่ใจอดทนฝึกฝนกับมันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องอ่าเขาเรียกว่าในเวลา on time เนี่ยของ BARTENDER เนี่ยเขาจะ on floor ที่หน้างานหน้าหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเวลาเปิดบาร์ปุ๊บความรับผิดชอบของ BARTENDER ก็จะถล่มทลายแล้วในช่วงเวลาแต่ถ้าลูกค้าเข้าตั้งแต่สองทุ่มร้านปิดเที่ยงคืนนะสมมุตินะฮะว่าร้านปิดเที่ยงคืนก็เขาจะสองทุ่มเนี่ยจะถึงเที่ยงคืนเนี่ย BARTENDER ก็จะต้องรับผิดชอบเรื่องของลูกค้าดูแลบิลดูแลการเก็บเงินทอนเงินเคลียร์เอกสารเคลียร์เหล้าเคลียร์ทำค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะวุ่นเขาแต่ถ้าเป็น bar back คือในช่วงเวลาของ bar back เนี่ยเมื่อตอกบัตรเข้ามาสิ่งที่คุณต้องทำนั่นคือการเตรียม garnish ต่างๆ คั้นน้ำมะนาวคั้นน้ำส้มอะไรก็แล้วแต่นะ ในยุคนี้น้ำส้มคงไม่คั้นแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะใช้กระป๋องมากกว่าใช้กล่องมากกว่า ซึ่งก็ได้คุณภาพพอสมควร แต่บางที่ก็ยังใช้น้ำน้ำส้มคั้นสดอยู่นะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของ bar back ที่ต้องจัดเตรียมไว้พร้อมสำหรับบ BARTENDER ในการทำงานนะครับและแต่หลังจากที่คุณเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะในช่วงเวลานั้นน่ะมันเขาบอกว่ามันไม่เป็นเวลาช่วงที่ดีของคนที่เป็น bar back หรือว่าเป็น support BARTENDER เนี่ยคือหลังจากที่คุณเตรียมเสร็จอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วนะครับก็คุณก็ไป on floor กับ BARTENDER เหมือนกัน คุณก็ยืนประกบอยู่ในเคาน์เตอร์ของเขาเหมือนกัน เหมือนเขาจะเป็นคุณก็จะได้สังเกตว่าเฮ้ยตอนนี้ BARTENDER กำลังทำอะไร BARTENDER เฮ้ยเขากำลังทำค็อกเทลตัวนี้คุณก็ยืนดูยืนดูยืนสังเกต เพราะเวลาเขารับออเดอร์มาหรือว่ามีกี่ station อ่ะสมมติมาตรฐานหลักๆ ก็จะมีสอง station ใช่ไหมสอง station คือ เคาน์เตอร์ที่วางไว้สำหรับในการที่มี sink น้ำแข็งมี rack ของใส่เหล้าใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสอง station ก็เหมือนจะมี BARTENDER ยืนสองคนอย่างน้อยนะก็ต้องมียืนสองคน เขาก็จะสั่งมากัปตันออเดอร์มาเวลามีออเดอร์มาเขาก็จะรับมาออเดอร์สมมุตินะครับก็เป็นอ่ะ Long Island Iced Tea นะเอาเฮ้ย BARTENDER เขาก็จะหยิบเหล้านู่นนี่นั่นเทเทเทคุณก็จะรู้อ๋อนี่เขาเรียกว่า Long Island Iced Tea แต่ว่าส่วนผสมหรือ detail คุณก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้ต่อจาก BARTENDER อีกครั้งหนึ่งนั่นนะคือหน้าที่ของคุณแต่นั่นนะคือช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณได้เก็บ detail ต่างๆนะครับแต่เหมือนกันนะครับ ใน feeling ของการเป็น BARTENDER เนี่ย กับก่อนที่ขึ้นเป็น BARTENDER เนี่ยเหมือนที่บอกว่าถ้าคุณจะเป็น BARTENDER ใช่ไหม โฟกัสของคุณเนี่ยคุณหรือว่าการสอนเนี่ยผมก็บอกเลยว่า เขาอะ ตัวคุณเองเนี่ย สิ่งคุณอยากรู้เนี่ยบางคนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าประมาณร้อยคนเนี่ย ร้อยคนที่อยากเป็น BARTENDER เนี่ยอยากจะรู้เรื่องเหล้าอยากจะชิมเรื่องเหล้าอยากจะชิมเหล้าอยากจะรู้เหล้า แต่แรกๆอาจจะไม่ได้คิดว่าอยากจะรู้เหล้าหรอกแต่อยากเป็น BARTENDER อยากทำค็อกเทลก่อน แต่พอถึงเวลานึงว่าเอ้ยฉันก็อยากเรียนรู้เรื่องเหล้าแต่ถามว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่าทำไมเนี่ย bar back กันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากถูกครับ เหมือนเนี่ย เนี่ยมะนาวใช่ไหม อันนี้คือเลมอน ผมเชื่อเนี่ยทุบางคนเนี่ยตอนนี้รู้แล้วว่านี่คือมะนาวนี่คือเลมอนแต่บางคนก็ยังมีบ้างที่ว่าอ๋อเหรอนี่เขาเรียกเลมอนกับ lime อ่าเนี่ย lime สีเขียวเนี่ย lime เนี่ย lime อันเนี้ยเลมอน อ่ะตอนนี้ถ้าใครยังไม่รู้ก็รู้ไว้เลยนะฮะเนี่ยเรียกอันนี้แตกต่างกันนะครับอย่าไปเรียกเลมอนกับ lime รวมกันนะครับเหมือนกันเหมือนกันอีกเหมือนกัน เพราะเราโฟกัสว่าพอเราเป็น bar back เราต้องกัดคั้นมะนาวอะไรต่างเสร็จปุ๊บเราก็หั่นแม่งไปทุกวันเนี่ยมะนาวเนี่ยหั่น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  แต่พอถึงวันหนึ่งอะ เราก็อยากจะเรียนเหล้าแต่ผมถามคำหนึ่ง ถ้า BARTENDER รุ่นพี่ถ้าจะสอนหรืออาจารย์ถ้าจะสอนผมให้คุณแนะนำว่าใน part ที่คุณจะสอนเนี่ย ผมนะผมถามเลยนะ คุณรู้จักมะนาวใช่ไหมคุณรู้จักเนี่ยไอ้ lime เนี่ยมะนาวเนี่ย มะนาวเนี่ยคุณรู้จัก แต่ผมถามถ้าผมถามคุณว่า detail ของมะนาวเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มะนาวในบ้านเราเนี่ยมีกี่ประเภท มีกี่แบบ ผมเชื่อเลย ยี่สิบสิบคนเนี่ยจะ stun ประมาณ ผมว่าก็เกือบสิบคนนะถ้าคนที่ไม่ได้อยู่มาเรื่องของสายโภชนาการมาก่อนเนี่ยผมเชื่อเลยสิบคนเขาจะ stun สิบคน นั่นคือความประมาทและความชะล่าใจของ ของเรา นะครับพอเราตั้งใจที่เรียนรู้เรื่องเหล้าเพราะคุณเป็น BARTENDER แต่ผิดครับสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้มากกว่าเหล้านั่นก็คือวัตถุดิบและสิ่งที่เรียกว่าวัตถุดิบที่อยู่กับเราทุกวันเนี่ยผมเชื่อมาเนี่ยพอคุณเริ่มอายุเริ่มกินเปรี้ยวกินเผ็ดได้เนี่ยคุณก็รู้จักมะนาวแล้วกินมะนาวแล้วเผลอๆบีบมะนาวใส่ใส่น้ำปลาคลุกข้าวกินเองด้วย นะครับแต่เราก็ไม่ได้รู้ detail มันจนถึงวันที่เขาที่มี รุ่นพี่หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งเดินบอกคุณว่าเฮ้ยอยากเป็น BARTENDER เหรอบอกกูดิมะนาวบ้านเรามีกี่อย่าง ในสารวิตามินในน้ำมันมะนาวเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอบให้พี่หน่อย วันนั้นนะคุณถึงจะ stun นะครับแต่วันนี้คุณดูคลิปเนี้ยใช่มันยากยาวมาโอ้พี่พูดอะไรยาวถูกครับ เหมือนกันถ้าวันนั้นนะคุณจะ stun แต่วันนี้ถ้าคุณนั่งดูคลิปอันนี้แล้วคุณจะ stun วันนี้จากวันนี้ไปคุณก็จะเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อมันไม่ใช่จบแค่ว่าฉันหั่นมะนาวเป็นนะฉันรู้จักมะนาวฉันเรียกถูกเรียก lime ได้เรียกเลมอนได้เรียกมะนาวเขียวเรียกมะนาวเหลืองได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันไม่จบตรงนั้นนะฮะตอนนั้นตูบอกว่าฉะนั้นเมื่อคุณ ก็ต้องรบกวนเหมือนกันเช่นเดียวกันว่าอาจารย์หรือว่า สถาบันที่เปิดสอนค็อกเทลหรืออะไรเงี้ยก็ ระหว่างที่สอนไปก็พยายาม add เรื่องของวัตถุดิบให้กับโรงเรียนด้วยไอ้ให้กับ ผู้ที่มาเรียนด้วยนะครับอย่าอัดค็อกเทลให้เขาเพียงอย่างเดียวนะครับหรืออัดแค่ว่าวอดก้าทำจากอะไรเตกิล่าทำจากอะไรนะครับอัดสิ่งนี้ให้เขาด้วยนะครับเพราะถ้าเขา เขาก็ไม่แน่เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไปเติบโตในสายงานแล้วก็อาจจะเป็น BARTENDER ที่เก่งมากๆก็ได้แล้วจบไปจากคุณนะครับฉะนั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับเหมือนกันนะครับผมเองเนี่ยผมก็เป็นคน stun เหมือนกัน ผมเคยมีประสบการณ์กับมะนาว ประมาณปีสองพันสิบแปดมั้งปีสองพันแปดประมาณเนี้ยผมไปแข่งที่ ฟินแลนด์ ผมก็ในส่วนผสมของเราเราก็รู้ละเราใช้มะนาวเราก็โอ้โหกูจะแบกขึ้นเครื่องไปทำไมตั้งสิบสองชั่วโมง ที่นู่นก็มีแหละมะนาวดูหนังฝรั่งรู้อาหารฝรั่งมันก็มีมะนาว พอไปถึงผมก็ไปหยิบมานะ มะนาวเขาอะ ผมว่ามันเป็นตาฮิติ มันเป็นผมว่ามองว่าเป็นมันน่าจะเป็น มะนาวฝรั่งมันลูกมันใหญ่มากเปลือกมันหนาแต่มันไม่เปรี้ยวอย่างที่เราคิดเหมือนที่เราปกติเรา test ของเราที่เราทำค็อกเทลตัวนอกไปแล้วเนี่ยสมมติเราใส่ครึ่งออนโอ้มันเปรี้ยวกำลังดีเลยนะไม่ไม่เปรี้ยวจนโดดเกินไปไม่ไม่อ่อนจนเกินไปอะไรเงี้ยแต่พอเราไปใช้มะนาวของเขา ค็อกเทลของเรากลายเป็นหวานอย่างเดียวเลยไม่มีเปรี้ยวเลยเพราะว่ามะนาวเขารู้สึกว่าเหมือนนะเปลือกหนาน้ำมันเยอะแล้วก็ รสชาติความเปรี้ยวเขาก็จะน้อยกว่ามะนาวแป้นที่เราใช้อะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือประสบการณ์ในเรื่องแล้วก็เหมือนกันว่าผมอยากให้อาจารย์หรือว่า BARTENDER ทุกคนที่เปิดคลาส add ในสิ่งนี้เข้าไปเพิ่มด้วยนอกจากที่จะเพิ่มเรื่องสอนแต่เรื่องค็อกเทลแล้วก็เรื่องเหล้านะครับอ่ะ มะนาวนะครับอย่างที่บอกแล้วว่า โอเค วันนี้นะครับแหม คุยกันยาวไปหน่อยนะครับแต่ก็คงถือว่าเป็นจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยกับทุกคนนะครับโอเคอย่างเลมอนนะฮะ วิธีการใช้งานของเลมอนนะครับในการทำ garnish นะครับ เลมอนเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่า เวลาที่เขาใช้งานเนี่ย สามารถเหมือนกันครับ สามารถหั่นครึ่งหั่นเป็น half ได้นะครับ หั่นเป็น half ได้นะครับ แล้วก็เอาไปคั้นเป็นน้ำออกมาได้เหมือนกัน ถามว่าเลมอนเนี่ยเวลามันกลิ่นหอมของค็อกเทลเนี่ยมันมันเวลาทำค็อกเทลแล้วเนี่ยมันจะอร่อย มันจะแบบมีกลิ่นเฉพาะตัวที่แบบ หูน้ำมันมันเยอะจากผิวของเขานะครับ หลายคนก็เอาไปใช้งานแล้วก็ไปทำค็อกเทลหลายอย่าง แต่เหมือนกันครับ ถ้าค็อกเทลตัวไหนสูตร recipe เขา fix มาว่าเป็น lime นะครับ อย่าไปเปลี่ยนเป็นเลมอนนะ อย่าไปเปลี่ยน เขาบอกว่าค็อกเทลตัวเนี้ยใช้น้ำใช้ lime ครึ่งออน คุณก็ต้องใช้ lime ครึ่งออนนะ แต่บอกโอ้ยผมใช้เลมอนแม่งหอมกว่าอร่อยกว่า ถูกครับ แต่คุณทำผิด recipe และบางคนที่เขาอาจจะแบบ บางคนอะอย่างสมมติโมฮิโต้นะเขาใช้ lime เขาใช้ lime เขาใช้ lime ใช่ไหม แต่พอเสร็จปุ๊บบอกโอ้ยโอ้ยใช้เลมอนดีกว่า หอมกว่าเฟี้ยวกว่า ถ้าคุณแจ้งลูกค้าแล้วเหมือนให้ลูกค้าเปลี่ยนอ่ะโอเคไง แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณแอบทำเองเลยหลังเคาน์เตอร์โอ้อันนั้นนะยาวเลยนะ ลูกค้ามาเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่โมฮิโต้ฉันสั่ง คุณต้องกลับไปแก้นะ แล้วถ้าบอกว่าเอ่ออันนี้ผมปรับให้ครับนี่นะกลายเป็นว่าคุณคิดแทนลูกค้าเฉยเลย อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ ให้อภัยไม่ได้จริงๆนะ การที่คุณไปคิดแทนลูกค้าเนี่ย ไม่ถามเขาเนี่ย อันนี้บอกให้เลยว่า รับรองครับ ลูกค้าคนนั้น ก็อาจถ้าเขาจะถ้าแบบ คุณคะยั้นคะยอว่าเขาต้องกินเนี่ยเขาก็จะกินนะ แต่เขาก็ไม่เต็มใจ ฉะนั้นแต่ถ้าคุณจะคิดว่าจะเปลี่ยนให้ลูกค้าว่าเฮ้ยลองมิติใหม่ไหมครับพี่อ่าโมฮิโต้ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เลมอนนะที่สมมุติว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรไปเลยนะ แบบเออเขาก็มีสูตรของเขาที่ใช้เลมอนนะเรียกไปอะไรเงี้ยให้เขาแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ถ้าลูกค้าเข้าใจว่าโอเคงั้นเอามาน้องพี่อยากลอง อะไรอย่างเงี้ยคือต้องแจ้งนะครับ อย่าตัดสินใจแทนลูกค้า ควรให้ลูกค้ามีโอกาสตัดสินใจเลือกตัวเขาเอง เพราะมันเป็นเงินของเขาเองนะครับ โอเค เลมอนอย่างที่บอกแล้วถ้าหั่น half นะครับ หั่นครึ่งถูกไหม ถ้าหั่นครึ่งไปเนี่ย หั่นครึ่งก็เอาไปคั้นเป็นนาวเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ไปเป็น juice อ่าเล lemon juice ได้นะครับ ส่วนถ้าคุณจะเวลาถ้าคุณจะใช้จริงๆเนี่ย อ่ะ ให้ตัดหัวตัดหางออกนะครับ ตัดหัวตัดหางออก หัวกับหางมันเนี่ย ก็เพื่อที่จะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไงนะ เพื่อให้น้ำมันออกทางด้านนี้ เพราะว่าเวลา แต่ว่าเลมอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยเจอว่า อันนี้ผมตัดเล่นเรื่อยๆให้ดูนะครับ นี่คือตัดเป็นแบบเขาเรียกว่า ก็ตัดเป็นวงกลมนั่นแหละ อ่า สไลด์ออกมาเป็นวงกลมใช้ได้ แต่นี้โทษทีมัน มันผ่านการใช้งานมาวันนี้ไปแล้วนะฮะ โอเค ก็เลยบอกว่ามันถามว่าทำไมต้องตัดหัวอย่างนี้อ่ะสมมติตัดหัวด้านนี้นะฮะ แต่ว่าตัดให้ถึงด้านขาวออกหน่อยนะ เพราะว่ามีอุปกรณ์ตัวเนี้ย BARTENDER ส่วนใหญ่แล้วน้ำเลมอนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคั้นเลย เพราะด้วยเหตุผลต้นทุนของเลมอนมันสูง เพราะถ้าคุณคั้นทิ้งไว้เลยเนี่ย เพราะถ้าคุณคั้นทิ้งไว้เลยเนี่ยเรียบร้อยครับ คอจมนะครับเพราะข้ามไปอีกวันเนี่ยกลิ่นของมะนาวหรือน้ำอะไรก็ช่างมันก็จะไม่ fresh แล้ว นะครับเขาก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ squeezer ตัวนี้ครับมาบีบนะครับก็ตัดครึ่งนะฮะอ่ะ ตัดครึ่ง นะครับเสร็จแล้วก็จะยัดเข้าไปเนี่ยในเนี่ยยัดเข้าไปอย่างนี้ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดลงไปนะครับน้ำก็จะออก ด้านนี้ที่ เป็นตัวกรองด้วยนะครับโอ้ เวลาเด็กละนึกภาษาอังกฤษไม่ออกโอเคตรงนี้มันก็จะกรองเม็ดไว้ไม่ให้เม็ดออกมามันก็จะคาอยู่ข้างในเวลาเราบีบมันก็เหมือนกันครับดูนะ ผมจะบีบให้ดูเลยก็ได้บนโต๊ะ โอเคก็บีบบีบลงไปน้ำมันก็จะออกดูนะ เห็นไหมครับ อย่าบีบแรงมากครับอย่างที่บอกแล้วว่าเลมอนนะ ตัวของน้ำมันนะ ผิวของมันค่อนข้างที่จะมีน้ำมันเยอะฉะนั้นมันก็จะออกมาเยอะถ้าออกมาเยอะมากๆก็ เห็นตรงนี้ผมยังหอมเลย นั่งเงี้ยหอมนะแต่ถ้าออกมามากๆมันอาจจะขมมากนะครับโอเคนะครับนี่คือการหั่น half แล้วก็เอา มาทำเป็น juice นะครับด้วยอุปกรณ์BARTENDER ส่วนใหญ่แล้วจะใช้วิธีการทำสดนะครับจะไม่คั้นเผื่อนะฮะจะไม่คั้นเก็บเอาไว้โอเคนะ สำหรับในการใช้ half ของเลมอนนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับ เลมอนเนี่ยก็ยังใช้งานต่อไปอีกนะครับ อย่างพอเสร็จเนี่ย ผิวของเขานะครับเขาใช้ผิวของเขา ที่หั่นผิวนะครับก็ กรีดนะฮะเหมือนคล้ายๆกับ lime twist ใน อี พี ที่หนึ่งที่ผมทำให้ดู โอเค แต่เนี้ยมันจะเป็น twist แบบแนวตรง เห็นไหมครับแต่ถ้าอันนั้นนะมันจะ twist แบบ ถ้าแบบเป็นเกลียวนะฮะแต่อันเนี้ยมันก็คือเราเราสไลด์ผิวของเขาออกมาโอเคถ้าตรงส่วนนี้มันก็จะขมมากหน่อยสีขาวนะครับฉะนั้น ถ้า BARTENDER บางที่เขาก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดละออในการนี้เขาก็จะเอาไอ้เนี่ยออก ไอ้ตัวเนี้ย ตัวฟองน้ำมันเนี่ยออก เนี่ยเอาออกนะครับเพื่อให้เหลือผิวล้วนๆนะครับแต่ถ้า ถ้าในกรณีที่จะใช้ น้ำมันก็คงต้องบีบมันพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่นะครับอันนี้ก็กรีดออก กรีดออกให้มากที่สุดเนี่ยเห็นไหม มันก็จะได้เป็นเนื้อเหลืองๆทั้งข้างนอกและข้างใน นะครับ โอเค ถามว่า จริงๆแล้วเนี่ยครับมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ อันนี้ด้านในนะครับจากตอนแรกที่มันจะมี อ่าเนี่ยตัวเนี้ยนะครับใยของมันนะครับแล้วก็ นี่ด้านนอกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ยตอนนี้ยังหอมเลยนะฮะเนี่ยถ้าผมบีบออกมานี้ก็ยังมีน้ำมันอยู่ถามว่าจริงๆแล้วบางที่บอกว่า <laughs> ถามว่าอย่างเงี้ยเอาใช้งานได้เลยไหมไปใส่ในแก้วได้เลยไหม ก็ใส่แก้วค็อกเทลเลยได้ไหม ก็ได้นะบางที่เขาก็ได้ถ้าคุณบอกว่าผมต้องการแสดงให้ออกถึงความเป็น ความเป็นเรียวมากๆนะครับ ว่ามันโอ้ผมอันนี้นะ แต่ถ้าบางที่เขาก็ เขาก็บอกว่า ตัดแต่งมาหน่อย ให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับ ก็ถ้าตัดแต่งก็พยายามตัดขอบมัน ถ้าหรือว่าคุณจะใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับ หรือใช้มีดเนี่ย ค่อยๆประณีตมันลงไป ตัดขอบที่ยิกยิกยิกมันออกเมื่อกี้เนี่ย ตัดมุมมันหน่อย จะตัดแนวตรงก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมลองตัดแบบแนวเฉียงข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งตัดเป็นแนวตรง จะออกมาแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมวางกับแขนผมเดี๋ยวจะเห็นชัดกว่า เห็นไหม มันก็จะได้เป็นทั้งแนวเฉียงก็ได้ หรือคุณจะเลือกเป็นตัดเฉียง เฉียงสองข้างเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะแหลมเป็นสามเหลี่ยมก็ได้แล้วแต่คุณความสวยงามของคุณนะครับ จากนั้นก็เอาไปใช้งานครับ ก็ บิดบิดหน่อยก็ได้นะครับ จะบิดก็ได้ไม่บิดก็ได้นะครับ แล้วก็แล้วแต่คุณที่คุณจะเลือกใช้มัน แล้วก็ไปเสียบที่ในตัวแก้วนะครับ ส่วนใหญ่ตัวพวกนี้ก็ จะเสียบเข้าในแก้วมากกว่าที่จะ ประดับไปปากแก้วนะครับ อ่ะ นี่คือเลมอนนะครับในวันนี้นะครับ นี่ของเลมอน เสร็จปุ๊บ อ่ะ ถามว่าอย่าง lime เนี่ยมันจบไปละ lime นี้เราโอเค เราเคลียร์กันเรียบร้อย เรารู้เรื่องแล้วนะครับ เราก็ผ่านมันไปได้นะครับ ส่วน แต่ส่วนของ detail ไม่ว่าจะเป็นเลมอนหรือเป็น lime นะครับ ไม่ว่าเป็นมะนาวแบบไหนนะครับ ตาฮิตี้ ตาฮิติ ตาฮิเตียนเนี่ย แล้วแต่เราจะเรียกกันเลยนะครับ ถึงบอกว่าจริงๆอะตาฮิติเนี่ย คือมะนาวลูกใหญ่หน่อยนะครับ แต่คนไทยไม่ค่อยนิยมมัน เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วคนไทยมองว่ามันมันจะมันมันจะมีความหวานนิดๆนะตอนมันเปรี้ยวนะ แต่มันก็เป็นมะนาวที่มีความหวานอยู่นะครับ เขาก็เลยจะไม่ค่อยนิยมมาทำอาหารสำหรับอาหารไทยนะ อาหารไทยจะนี่ยังไงก็นิยมว่าพวกมะนาวแป้นมะนาวอะไรต่างๆเงี้ยเหมือนกันที่บอกว่าความรู้พวกนี้มันต้องศึกษาเอาไว้หมดนะครับ มะนาวแป้นบ้านเราเนี่ย มะนาวบ้านเราเนี่ย มะนาวแป้นเนี่ย ยังมีแค่มะนาวแป้นนะ มันยังมีตั้งแบบ มะนาวแป้นพิจิตร มะนาวแป้น โอ้โหถวาย มะนาวแป้นพวง มะนาว โอ้โห มะนาวแป้นไม่รู้แป้นอะไรนักหนา แป้นแป้นไปหมดเลยนะฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับ ถึงบอกว่า แล้วก็ถามว่ามันจะต่างกันไง ใช่ครับ คือผลไม้หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับ ของที่มันมีปลูกกันในต่างต่างพื้นที่กันเนี่ย ภูมิอากาศหรืออะไรต่างๆเนี่ย ดินเนี่ย มันก็ส่งผลอยู่แล้วว่าจะทำให้มะนาวแต่ละอย่างหรือผลไม้แต่ละชนิด ชนิดเดียวกันเนี่ย แต่ปลูกคนละที่กันเนี่ย ก็ให้ character ที่แตกต่างกัน ให้รสชาติที่แตกต่างกัน ฉะนั้นต้องต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ฉะนั้นอย่าประมาทนะครับสำหรับในเรื่องของการ การการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นวัตถุดิบทุกชนิดนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ตัวก็ต้องศึกษาไว้ให้ดีนะครับ เหมือนกันครับ อ่ะ อันนี้แอปเปิล อันนี้ก็ ในระหว่างคุยกันอยู่เนี่ย อ่า แอปเปิลเนี่ยก็ ก็มีที่ใช้งานกัน ถ้าแบบทั่วๆไปก็จะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่า ผ่าเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูระยะสั้นๆแล้วกันนะ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนก็ผ่าเป็นนะครับ อันนี้ผมจะผ่า ก็ส่วนใหญ่ก็จะผ่าปีกมาอย่างเงี้ย นะครับ ภาษาแกะสลักนี้ผมไม่มั่นใจนะเขาเรียกว่าแกะว่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้วิธีการแกะประมาณนี้ ต้องขอโทษที จริงๆต้องใช้มีดเล็กๆหน่อย อ่าโอเค พอได้พอได้พอได้นะครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ไม่แย่จนเกินไปนะครับ พอให้เห็นรูปร่างได้อยู่นิดๆนะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ถึงบอกเลยว่าครับว่า bar back นะครับ bar back bar boy นะครับ ถ้าตั้งใจรับรองว่าคุณจะทำได้ดีไม่น้อยกว่า เมื่อถึงเวลาที่คุณจะขึ้น BARTENDER คุณจะขึ้นได้ทันทีเลยนะ แล้วก็แบบสบายใจอะ่ะ เออ แต่ถ้าแบบคุณไม่ใส่ใจมันปล่อยเวลาผ่านไปนะครับ ก็จะแกะออกมาก็จะประมาณนี้ เนี่ยที่เห็นกัน ถ้าใช้มีดเล็กหน่อย มีดมีดสำหรับแกะสลักก็จะได้แบบ อ่าเขาเรียกว่ามันก็จะเล็ก กีบมันก็จะบางลงหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค นี่คือ Apple นะครับ Apple เหมือนกัน ถ้าคุณกิน Apple คุณก็รู้ว่า Apple เนี่ย มันยังไม่เหมือนกันเลยนะฮะ Apple Washington Apple อะไร Apple เขียว Apple แดง Apple ฟูจิ ฟิจิ อะไร โอ้โห เต็มไปหมดนะครับ นะครับ เวลาใช้งานก็ใช้เสียบปากแก้ว เห็นไหมครับ โอเค ปั๊บ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเสียบปากแก้วก็จะเสียบประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นิยมที่จะใช้งานนะครับ แต่ยังไงก็คือพื้นฐานของการตัดแต่งนะครับ โอเค ก็ย้ำเสมอนะครับ ความรู้ของ BARTENDER นั้นไม่ได้จบแค่เหล้านะครับ ไม่ได้จบแค่ว่าเหล้าตัวนี้ทำจากอะไรเหล้าตัวนี้ทำจากอะไรนะครับ ทุกอย่างนะครับในในเคาน์เตอร์บาร์ทุกอย่างในชีวิตประจำวันของคุณนะครับ น้ำผลไม้แต่ละชนิด น้ำส้มเองเนี่ย น้ำส้มเองเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละอันเนี่ยก็ให้สิ่งที่แตกต่างกันออกไปเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่มันไม่ใช่แบบ มันจะบอกบอกเป็นสิ่งเล็กๆไหมมันไม่เล็กครับ เพราะนั่นคืออนาคตของคุณนะครับ วันหนึ่งถ้าคุณจะต้องไปแข่งขันหรืออะไร หรือว่าคุณจะต้องเขาเรียกว่า BARTENDER มาถึงเวลาหนึ่งจะต้อง create เครื่องดื่มเนี่ย ถ้าต้อง create เครื่องดื่มออกมาแล้วเนี่ย อันนั้นจำเป็นมากนะครับ พอมองแล้วว่า เออ มีวอดก้าอ่ะสมมติคุณเฮ้ยผมมีเหล้าตัวนี้มา เป็นเหล้าเป็นรัมตัวใหม่มาเลยนะ มีความ spice อยู่ในตัวนะ คุณชิมเข้าไปแล้วคุณจะมี character ของของความเป็น coffee อยู่มีคาราเมลอยู่มีอะไรอย่างเงี้ยโอ้คุณจะแบบ เออ ใช้กับน้ำใช้อะไรดี ใช้มะนาวดีไหม ใช้อะไรดีไหม อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบสามารถจูนเข้าหากันได้ เพราะว่ามันเข้าก็เหมือนกับว่า มันก็คือเหมือนกับ เหล้าทุกชนิดอะค็อกเทลเหล้าทุกตัว มันมี ดี เอ็น เอ ของมันอยู่ มันมีจุดที่เชื่อมหากันแล้วสมดุลและลงตัวได้อยู่ ถึงบอกว่าอย่างบางคนเนี่ยบอกว่า ค็อกเทลบางตัวโอ้ย ง่ายๆ มันง่ายจังเลย ในความง่ายเนี่ยกว่าจะค้นพบหรือหามันเจอเนี่ย บางทีอ่ะไอการที่แบบสมมุตินะฮะ สมมุติสมมุตินะเหมือนวอดก้าโทนิกหรือจินกับโทนิกเนี่ย คุณมันอาจจะมองโอ้มันอาจจะง่าย แต่การค้นพบของมันกว่าจะรู้ว่าเอาไอ้จินหรือว่าเอาวอดก้าเทกับโทนิกเนี่ย แล้วมันจะอร่อย มันอาจใช้เวลาในการ หาเนี่ยหรือการสร้างสรรค์เนี่ยเป็นเวลานานมากนะครับ หรือกว่าที่จะบอกว่าเอ้ยโทนิกวอดก้ากับหรือจินตัวนี้วอดก้านี้ใช้โทนิกตัวนี้ใช้โทนิกตัวนี้เข้ามันจะเข้ากัน มันดูง่ายมากนะครับ บอกโอ้โหทำไม BARTENDER บอกว่าร้านนี้บอก BARTENDER เก่ง แม่งไปถึงแม่งเสิร์ฟวอดจินโทนิกให้กูเสิร์ฟวอดก้าโทนิกให้กู อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่บอกกันว่านั่นคือศาสตร์และศิลปะเหมือนกันเหมือนกับว่าคุณคุณรู้ไหมว่ากว่าจะได้ผัดกะเพรามาหนึ่งจานเนี่ย คนที่ค้นพบผัดกะเพรานี่อาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นหลายหลายครั้งเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ผัดกะเพราขึ้นมา หรือใช้เวลาหลายปีจากชีวิตเขาจากการเป็นกุ๊กวันแรกแล้วก็ไม่ได้ผัดกะเพราก็ได้นะฮะไม่ใช่มาถึงปุ๊บไอ้เอากะเพราโยนเลยตุ้มๆแต่เหมือนกันครับอาหารและเครื่องดื่มศิลปะเดียวกันนะครับ ใช้ศาสตร์แบบเดียวกันนั่นคือ นั่นคือการจูนเข้าผสมนะครับนั่นคือศิลปะเดียวกันเลยศิลปะของศาสตร์ของอาหารเป็นยังไงศาสตร์ของค็อกเทลแล้วก็ศาสตร์ของ BARTENDER นั้นก็เป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้น คุณถ้าคุณเป็น BARTENDER ถ้าคุณคิดอยากจะเป็น BARTENDER คุณต้องใส่ใจมันครับ คุณต้องอดทน คุณต้องเรียนรู้นะฮะ เหมือนที่บอกไงว่าใบ certificate สำคัญไหมใบ certificate สำคัญครับ มีติดตัวไว้ก็ดี เพราะอย่างน้อยให้มันเป็นใบเบิกทางใบแรก ที่บอกว่าคุณอยากจะเป็น BARTENDER แล้วเมื่อนั้นน่ะคือสิ่งนั้นน่ะ ถ้าคนที่มารับสมัครคุณ เออ แล้วเขาเข้าใจเจตนาของคุณนะ มันก็จะมีหลายคนแบบแอนมันก็จะมีแบบแต่ผมก็ไม่อยากให้มีนะ ที่แบบเอ้ยจบมาโอ้ยใบ cert ไม่สำคัญกูหรอกมึงทำงานเป็นไหมอะไรอย่างนี้ก็ ก็แต่ถ้าเขาเจอก็ต้องอดทนเอาไว้เหมือนกัน ก็ก็พยายามคุยกับเขาให้เออผมครับผมอยากเป็น BARTENDER ครับ ผมเลยไปเรียนครับ ก็อธิบายเขาดีๆ ให้เขาเข้าใจก็ก็โอเคนะครับ ฉะนั้น ฝากครับอดทน โอเค ยังไงก็ สำหรับ อี พี ที่สามนี้ก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะครับ มันก็ถามว่าเป็นการที่คุยกันยืดยาวใช่ไหม ถูกต้องครับ มันเป็นการคุยกันยืดยาวมากครับสำหรับ BARTENDER นะครับ แล้วก็สำหรับหนึ่งใน position นั้น คนบางคนอาจจะเป็น BARTENDER เป็น สิบ ปีก็ได้ ก่อนจะขึ้นเป็น Assist Manager เป็น Senior เป็นกัปตันบาร์อะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะเป็น bar back สี่ห้า ปีก็มีนะนะครับ ฉะนั้นถึงบอกครับว่าการสิ่งสำคัญมากสุดของการที่ทำงานในเคาน์เตอร์บาร์นั่นคือ attitude ครับ นั่นคือความคิด attitude ความพยายาม ความแข็ง ความตั้งใจ การใฝ่รู้นะครับ สิ่งนี้คือสำคัญมากครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับในการติดตาม แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดอะไรได้ที่กดกดไปให้หมดเลยครับ ขอบคุณครับ